สวัสดีครับวันนี้พบกับ ohhotoys กันนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจากเรื่องชาแมนคิงนะครับกับตัวเคียวยามะแอนนานั่นเองหรือตัวแอนนาของเรานั่นเองนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่2ต่อจากโยนั่นเองนะครับโอเคอันนี้จะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างโอเคเรามาดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี่แบบนี้ ตัวนาก็จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะครับอันนี้มาเป็นฐานกับตัวมาเต็มๆเลยนะฮะ2ช่องแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ฐานจะเป็นวงกลมนะฮะทึบนี่ปกติแบบนี้เลย ส่วนตัวเนี่ย เขาจะมีกระดาษห่อข้างหลังนะฮะเนี่ย อันนี้แกะออกลงด้านล่างได้เลย แบบนี้ นี่แล้วก็ที่ตัวเนี่ยจะห่อพลาสติกมาอีกทีหนึ่งด้วย ต้องตัดออกนะฮะอันนี้ นี่ ประมาณนี้เลย รายละเอียดนะฮะตัวแอนนาก็จะเป็นชุดสีดำปกติแบบนี้ บนหัวก็จะคือเป็นผ้า โพกสีแดงอันนี้จะเป็นเหมือนทำเป็นแบบปิวสวายด้วยนะครับผมสีน้ำตาลปกติ มีไล่สีนิดนึงนะฮะปลายผม ชุดจะไม่ได้ไล่ในมือจะถือเป็นหนังสือเอาออกไม่ได้นะฮะ ตัวรองเท้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ ชุบมี สร้อยประคำที่คอกับที่ข้อมือด้วยตรงนี้นะฮะ2จุด รายละเอียดก็จะไปหน้าเนี่ยชัดมากนี่หน้า เห็นไหมโอเคเลยเนาะหน้าสวยเนาะ ถ้าไปยืนคู่โยนี่เข้าชุดกันดีเลยนะฮะตัวนี้ รูมันจะมีใหญ่กับเล็กนะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยรูเสียบเนี่ยลองเช็คดูดีๆอีกทีนึงนะฮะนี่ ก็จะประมาณนี้ชึบ นะฮะชึบ ตัวถัดไปที่จะออกรู้สึกจะเป็นฮาโอนะแล้วก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นแอนนามาให้รับชมกันก่อน ทีนี้ความสูงนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ 14 เซนนะฮะ นี่จากฐานตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ที่ 14 เซนนะฮะ ก็ใกล้ๆเคียงกับโยนะ ไม่ได้เล็กกว่ากันเท่าไหร่เลยนะฮะ นี่ ก็ชาแมนคิงนะฮะ ออกมา 2 นะตอนนี้ เรื่อยๆเลยนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะมาเยอะนะ น่าจะนะ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะ ที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ ohhotoys ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Cody.